สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ไอ ดี ที่ ศูนย์ห้าสอง นะครับ ตัวนี้เป็นยศ สาม ดาวน้ำตาลนะครับสำหรับตัวนี้นะ ต้องบอกว่าตัวนี้นี่ผมนี่ชอบมากเลยตรงที่มันมีดาคูนอฟวูดนะฮะ เป็นดาคูนอฟลายไม้นะฮะ เท่ดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะ ชนะ หมื่นห้าพัน นะครับ แพ้พันสองแพ้แพ้ หมื่นสองพัน มี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ kill rate หนึ่งจุดสาม นะครับ mission สองพัน ความแม่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ survive สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ headshot สามพันเก้าร้อย นะครับ มาดูของแต่งตัวนะครับ จะเหลือเป็นเซต White Tiger ให้นะครับ White Tiger นะชุดนี้ได้อีกประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ยี่สิบสาม วันนะ แล้วก็ของแต่งตัวอีก ยี่สิบแปด วันนะครับ พร้อมเล่นนะตัวนี้นะบอกไว้ก่อนเลยนะฮะกระบอกแรกนะครับ Wood Dragunov นะฮะผมลองเอาไปเล่นมาละนะ สนุกดีนะฮะสำหรับปืนนี้ มี เอ เค เงิน สี่พัน ให้ด้วยนะครับ บวก สิบ เอ็ม เงินนะ บวกหนึ่ง Dragunov นะครับ Predator เอ เค ของยศ หนึ่ง ดาวนะ บวกหนึ่ง เอฟ เอ็น นะครับ มีสไนเลือดให้นะฮะ เอ เค เลือดนะครับพานุมาน พี เอส จี วัน เอ วัน นะครับ บวกหนึ่ง ยูนิคอร์นนะ บวกหนึ่ง ฮีโร่ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ rare item นะ เอ ดับเบิลยู พี อาร์ เอ สาม นะครับ ลาย Infinity นะฮะ บวกสี่สไนเหรียญนะครับ สไนนี่ก็เท่ดีนะ มีบวก สาม บี Lion ให้ด้วยนะครับ เป็นบวก สาม บี ไฟนะ Lion นะ บวกหก Predator เอ็ม สี่ ของยศ สอง ดาวนะครับ Oriental เอ เค นะ เอ เค เก็บเสียง บวกสาม ยู แซด ไอ แดงนะครับ บวก แปด ดี สไนเงินนะครับ สไนเงินแบบไม่บวกนะฮะ อากูมาดากูนอฟนะครับ โอ้โห ดากูนอฟมีให้เลือกเล่นมากมายนะฮะ ดากอน เอ็ม สี่ แลอีกหนึ่งปืนนะครับ เอ็ม สี่ ดำ เอ็กซ์ เอ็ม แปด Maple นะครับ Maple นี่มีทุกลายเลยหรือเปล่า เอ็ม สี่ Maple เอส วี เก้าแปด Maple Maple เอฟ เอ็น นะ เอ เค ลายม้านะครับ สไนเก็บเสียงสีดำนะ เอ็ม สิบหก พี เก้าสิบ ดี เอส อาร์ วัน นะ ปืนพก มีปืนพก เอ็ม เก้าสี่ห้า ซี มีกล้องนะครับ แบบธรรมดานะ พกคู่เงินของยศสามดอกนะครับ พกทองนะ ลูกซอง Double Winchester นะครับ X มัด Double Winchester มีปืนยิงตะปูให้ด้วย กล็อกนะ พกทองนะครับ มีขวานบวกสิบสนับมือนะ มีสนับมือระเบิดสองชุดนะครับ เอช พี มี หมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ในส่วนของเกม item นะครับ เหลือเป็นเปลี่ยนอาวุธเร็วนะ ยี่สิบแปด วันนะครับ แล้วก็ป้องกันทีม ยี่สิบแปด วันนะครับ มีเซตเสือขาวให้ด้วยนะครับ อีก สอง เดือนนะ คือซื้อไปตัวนี้นี่คือพร้อมเล่นได้เลยนะครับสำหรับ สาม ดาวน้ำตาลตัวนี้นะฮะ เอกเอกสารครบทุกตัวละครที่ขายนะครับ ไอ ดี ยังไม่ได้ยืนยันตนนะฮะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผ่านทาง Facebook นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ได้ดูได้จากด้านล่าง YouTube ได้เลยนะครับ กดดูเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ โอเค อ่ะ วันนี้ก็หมดแล้วมั้งนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ ไอ ดี หน้านะครับ บ๊ายบาย